สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหตุเพราะใช้ไดเกียวหรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไม่ได้นอนเต็มอิ่มมานานวันนี้ก็เต็มอิ่มอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็มีหลายต่อหลายประเด็นเลยนะครับท่านผู้ชมที่จะเอามาแถลงวันนี้โดยตอนนี้ก็ออกมาหาราคาอย่างไม่หยุดยั้งแล้วถามใครจ้านายจตุพรนะครับท่านผู้ชมได้มีการออกมาโวนะเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเพื่อไทยได้คะแนนหรือว่าได้สสสี่ร้อยเก้าสิบเก้าที่นั่งเลยนั้นก็ไม่มีสิทธิ์จะตั้งรัฐบาลได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ตอนนี้ทัวร์ลงกระหน่ำลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวบางทีผมไปตลาดนะเนี่ยแล้วก็เจอคนมาทักนัดนัดนัดไอ้เราก็ตกใจเอ้ยโจทย์เป้าวะอะไรประมาณนี้สุดท้ายไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเป็นแฟนคลับนะครับท่านผู้ชมแต่แฟนคลับที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าขับเอ้ยไปที่อื่นไปที่อื่นไม่ใช่ครับท่านขอถ่ายรูปกันเกรียวกราวไม่หยุดยั้งก็ขอขอบคุณที่ให้เกียรติผมมาหน้าที่นี้ก็ได้มีการซัดถึงนายจตุพรอย่างนั้นสามถึงนายจตุพรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะตอนนี้มันเป็นหอกเป็นดาบอะไรแล้วก็ผมก็ได้ถามเขาเพิ่มเติมว่าสำหรับความคิดของพี่เนี่ยมีผลไหมที่นายจตุพรออกมาตีเพื่อไทยทุกวันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเข้าข่ายตีกินหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจเขาบอกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยจตุพรมันเคยทำอะไรสำเร็จบ้างถามเรื่องอะไรขนาดม็อบคณะหลอมแหลมหลอมรวมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยคนยังจะแทบไม่มีไปเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าแล้วก็เกิดเรื่องนี้ครับท่านโดยตู่จตุพรโผล่ลงนะครับท่านผู้ชมผมว่าจะคุยเรื่องไอ้หอกนี้แล้วแต่นี้มันโผล่มาอีกแล้วบอกว่าพูดให้คิดโดยตู่จตุพรเว้ยเฮ้ยคู่สีของโบเสกสกลแต่ก่อนนั้นรักกันเหลือเกินตอนนี้ไม่รู้เป็นอย่างไรเชื่อเพื่อไทยไม่ได้ตั้งรัฐบาลแม้จะได้สสท่วมท้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่นั่งแล้วก็ยืนยันที่ออกมาพูดนี้เพื่อให้คิดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คนก็แหกคิดกันไม่หยุดยั้งแล้วเว้ยเฮ้ยว่าเอ๊ะมีการรับอะไรมาหรือเปล่านะเนี่ยถามรับอะไรเออรับลูกบอลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เตะส่งกันไปเตะส่งกันมาครับท่านไม่มีอะไรในกอไผ่หรือจะมีนะก็ต้องติดตามนะโดยหอกนี้ออกมาหาราคาไม่หยุดยั้งโวเพื่อไทยแม้ได้สี่แม้ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สสนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลทำทัวร์ลงยับครับท่านแนะเอารีบเอาม็อบออกมานะเนี่ยอยากจะเห็นว่าจะมีกี่ตัวเดินตามอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าใจเย็นๆไว้ก่อนนะแล้วยังไงต่อแล้วก็ขยี้ต่อเลยครับท่านโดยอันนี้แมวปวดหัวเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นข่าวจากไอ้ตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมแต่สำนักข่าวสลิมส่งเข้าประกวดตอนนี้ความหวังของสลิมอยู่ที่จตุพรแล้วนะเนี่ยแล้ววันก่อนยังออกมาดีใจนะครับถามสลิมดีใจเรื่องอะไรบอกว่าจบแล้วเพื่อไทยปมไหนวะเออเจ๋งดอกจิกย้ายไปนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเจ๋งดอกจิกนี่มันเป็นนปชหรือว่าเป็นเสื้อแดงถ้าเกิดเป็นนั้นก็เป็นอยู่ระดับดิวิชั่นเจ็ดดิวิชั่นแปดนะครับท่านผู้ชมมุดใต้ดินไปอีกชั้นหนึ่งส่วนไอ้นี่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยทักษิณปวดหัวหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ตู่จตุพรถามจี้ใจดำกล้าไหมถ้าจับมือประวิตรจะให้ประชาชนขับไล่อะไรประมาณนี้อุ้ยยังมีคนตามมึงอีกเหรอว่าจตุพรถามทำไมขนาดจัดม็อบมันยังไม่มีคนเลยนะครับท่านผู้ชมที่สำคัญนอกจากไม่มีคนแล้วนั้นยังโดนโห โหอะไรโหแบบที่จตุพรโหแบบเมื่อกี้หรือเปล่าบอกไม่ใช่โหไล่นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านะก็ต้องจับตามองโดยตัวมันเองนั้นคิดนะครับท่านผู้ชมว่าเอ๊ะที่คนเสื้อแดงหรือว่าอะไรมานี้มาเพราะตัวมันเองหรือเปล่านั้นผมก็ยังคิดเรื่องนี้อยู่นะแล้วก็ได้ข่าวมาครับท่านอันนี้จากหลายๆปีแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยนายสุเทพเทือกสุบรรณเคยออกมาบอกสาเหตุที่แพ้พรรคเพื่อไทยนี้ไม่ใช่เพราะเพื่อไทยเอาแล้วเพราะใครเพราะคนเสื้อแดงอะไรประมาณนี้นะตอนนี้ปฏิบัติการขวางแลนสไลด์ของจตุพรนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับท่านพังเพราะปากสากตีหัวหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามโดยทักษิณกล้าไหมจับมือประวิตรแล้วก็จะยอมให้ประชาชนขับไล่อะไรประมาณนี้โดยตู่จตุพรครับท่านหิวแสงกระหายซีนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอ่านเกมทักษิณบอกกลับบ้านนะเนี่ยหวังกวาดต้อนเสื้อแดงมาหนุนเพื่อไทยดักคอแลนสไลด์ต่อให้ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสียงก็ไม่อาจปกครองได้แย้มมีข่าวหลุดนายสุรเกียรติเสถียรไทยแคนดิเดตตัวจริงของเพื่อไทยหวังนำมาข่มประวิตรให้ยอมเป็นรองนายกแล้วก็อัดทักษิณเป็นคนที่เอาแต่ประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นจำได้หรือไม่กลลวงปีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมออกมาฉะนายเก่าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นก็แห่ขนานนามเป็นไอโบ้สองนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้าไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นแกนนำแดงที่จังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาบอกเฮ้ยไอตู่จตุพรถามมีอะไรเฮ้ยมึงเลิกเนรคุณได้แล้วถามทำไมเนี่ยคนให้ข้าวให้น้ำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อยากจะเดินไปห้ามครับท่านสนับสนุนเต็มที่กันเลยทีเดียวก็ยังออกมาหาราคาอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะเนี่ยก็ยังได้มีการยกชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เลยถามทำไมบอกว่าเนี่ยแม่ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์คนเดียวก็ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสะเทือนได้อะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่ามันจะเอามาเข้าตัวเองมันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมประมาณว่าข้านี้แน่ข้านี้เก่งสู้เก่งกว่าใครแล้วยังไงอาจจะเหมือนชูวิทย์โมเดลแบบนี้แหละโอ้อย่าไปเทียบกับชูวิทย์เลยจตุพรถามทำไมน้ำหน้าอย่างมึงมันคนราคากันนะครับท่านผู้ชมมันเทียบกันไม่ติดกันเลยจริงๆครับท่านโดยหอกนี้มันออกมาบอกมันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆประชาชนแพ้แต่กลับเอาชัยชนะของประชาชนไปขายเพื่อแลกอำนาจทุกอย่างเข้าตัวเองแทนที่จะสร้างประชาชนให้มีความแข็งแรงแต่กลับมาบอนไซประชาชนแล้วพึ่งประยุทธ์วันนี้แล้วแล้วก็วันนี้เสมือนหนึ่งมาต่อสู้กันแต่เหมือนละครตบจูบกันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการท้าทักษิณนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยไหนจะใช้ใจกลับบ้านอะไรประมาณนี้รีบกลับมารีบกลับมาอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าทักษิณจะกลับไม่กลับนั่นเป็นหนักหัวกับบานเมื่อหัวกับบานมันหรือเปล่าถามเมื่อกี้หุบปากไปเพื่ออะไรไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมพูดไว้ให้คิดครับท่านเหมือนกับไอ้ที่ตู่จตุพรนี้มันออกมาบอกเดี๋ยวจะเอามาขยี้อย่างจัดหนักกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไหนดีแล้วครับท่านโดยหากสั่งสนใจอยากจะอุดหนุนช่อง Nut View นั้นก็ติดต่อมาได้อันนี้คือ This is a fish นะครับท่านผู้ชมหรือว่าปลาเกล็ดขาวนั่นเองต้องพูดภาษาอังกฤษเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเนี่ยเพราะประยุทธ์มันบอกให้เข้า Google กันบ้างเกี่ยวกันเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์โดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาท สองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีควบคู่ขนานมากับลูกหยีชาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เข้ามาได้ก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้เสื้อ Nut View โนสลิมตัวสี่ร้อยบาทก็ขอบพระคุณอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านก็มาเริ่มกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายวกวนนีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งโดยนั้นเนี่ยแม้ได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเสียงความเป็นจริงอาจจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ต้องเปรียบเปยเพื่อจะบอกว่าแม้เสียงได้เท่าไหร่ก็ตามแต่เพื่อไทยไม่มีวันเปลี่ยนอำนาจของประชาชนได้เลยเพราะยังมีองค์กรอิสระห้าแห่งแล้วก็สวอีกสองร้อยห้าสิบคนคอยถ่วงดุลอยู่เนื่องจากสวยังอยู่ในระบบวินัยการโหวตของสามปอยู่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองครับท่านถามเรื่องอะไรจับตามองว่าไอ้นี่มันมีราคามากแค่ไหนถามปมไหนจ๊ะปมที่ว่าบอกว่าจะเอาม็อบมาเดินไล่อะไรประมาณนี้เฮ้ยออกมาเลยนะเนี่ยพายโบ้เสกสกลมาด้วยนะเว้ยเฮ้ยอย่าลืมถามทำไมอดีตมิตรแท้กันครับท่านมิตรบุญถาวรกันเลยทีเดียวแต่บุญถาวรที่ว่านี้ไม่ใช่สุขภัณฑ์โถส้วมแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่งผลให้สลิมลอดช่องตอนนี้ดีใจไม่หยุดยั้งนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยจตุพรกลับตัวกลับใจแล้วจตุพรตาสว่างแล้วอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยจตุพรกูรู้เช่นเห็นชาติมึงมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบแล้วครับท่านแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เริ่มออกลายแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้นั้นออกลายสีถลอกกันเลยทีเดียวก็แนะนำให้ไปอยู่กับไอ้โบเสกสกลได้เลยเว้ยเฮ้ยเพราะตอนนี้โบครับท่านขอบคุณประชาชนนะเนี่ยมองไอ้ตู่ ซื่อสัตย์สุจริตโอ้โหทำไมคำนี้กูต้องพูดจากปากด้วยว่าเนี่ยมีคุณธรรมกว่ารัฐบาลอื่นนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าอย่างไรชวนหลีกภัยว่าอย่างไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปทวงถนนเว้ยเฮ้ยไอ้โบออกมาบอกนะเนี่ยเนี่ยสสสอบตกนะเนี่ยที่ไหนที่โคราชนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีหน้าเสลอปากอ้ากว้างครับท่านบอกว่าเนี่ยประยุทธ์จะไปปราศัยแล้วมันจะพูดรู้เรื่องเหรอเอ้ยไม่มีมันจะพูดรู้เรื่องไหมนั้นไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมถามไม่น่าจะมีการพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมบอกไม่ใช่สวัสดีพี่น้องประชาชนที่ไม่เคารพนะฮะฮะใครอยากไปกับผมบ้างฮะรู้ไหมเนี่ยผมยึดอำนาจมาเอ้ยไม่มีนี่หว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่โบ้ครับท่านขอบคุณประชาชนมองไอ้ตู่ซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมมากกว่ารัฐบาลอื่นอะไรประมาณนี้ก็เลียจนตอนนี้ไม่มีที่จะให้เลียแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองต่อไปด้านไอ้จตุพรก็ออกมาวู้เว้นวายไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเคียงข้างกับไอ้นกเขาครับท่านสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยมีหน้ามาถามนะเนี่ยเพื่อไทยจะจับมือกับประวิตรไหมจะจับมือกับประยุทธ์ไหมอย่างไรไม่ใช่จะถ้าเกิดจับมือกับพลังประชารัฐนี้จะก่อม็อบอะไรประมาณนี้ตอนแรกผมก็ไม่เห็นด้วยนะเนี่ยเพื่อไทยจะไปจับมือกับพลังประชารัฐแต่ดูไอ้จตุพรแล้วแม่มึงรู้สึกหมั่นไส้นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงจ้าจับจับกันไปเลยครับท่านแล้วก็อยากจะเห็นม็อบหลอมแหลมนี้ออกมาเดินนะครับท่านผู้ชมเอ้ยทางที่ดีก่อนที่มึงจะออกมาเดินเนี่ยทำแบบโตโน่นะเว้ยเฮ้ยถามทำไมโตโน่ก็ได้สร้างตำนานบทใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยการถือถุงดำแล้วเนี่ย ไปทำไมเหมือนตอนปีห้าเจ็ดเหรอบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยไปเก็บขยะครับท่านแต่ไม่ใช่ขยะแผ่นดินนะครับท่านผู้ชมเป็นการรณรงค์อะไรของเขานะก็แล้วแต่เรื่องนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้มีคนคิดถึงครับท่านถามคิดถึงใครคิดถึงนายวรงค์แล้วก็อูแวนโกะนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หายหัวกระบาลไปอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวอูแวนโกะตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร หายไปพร้อมกับโคชโยธีเลยนะเนี่ยผู้มีสัมพันธ์ทำไมติดสัมพันธ์ทำไมติดเผด็จการจงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมออกมาพูดตอนนั้นโดยนายวรงค์ขอบคุณประชาชนบริจาคเงินภาษีให้พรรคไทยภักดีโวสูงสุดสูงสุดเยอะกว่าอนาคตใหม่ใช่ไหมเยอะกว่าก้าวไกลใช่ไหมไม่ใช่ว่ะแต่ว่าสูงสุดเนี่ยเป็นอันดับเจ็ดนะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะเนี่ยไม่รู้จะพูดอย่างไรต่อดีเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสูงสุดเป็นอันดับเจ็ดครับท่านนี่มันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเลือกตั้งนี้ว่าลงมันได้สสอยู่ประมาณสองคนนี้ก็จะสูงสุดหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ว่าสูงสุดในอันดับโลขึ้นไปหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีหน้าเสลอแม่มึงเอ้ยอยู่ติดอันดับเจ็ดครับท่านแล้วยังไงก็ยังคงออกมาคุยโวคุยโตอย่างไม่หยุดยั้งนะครับก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านสำหรับเรื่องนี้ส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยสำหรับนายจตุพรนั้นข้ามผ่านไปก่อนแต่ตอนนี้มาย้อนข่าวเรื่องไอ้เทือกกันสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันเคยออกบอกมาหรือเปล่านั้นต้องติดตามนะเนี่ยต้องมีหรือไม่ต่อเทอมเอ้ยต่อท้ายด้วยบอกว่าเนี่ยไม่ได้แพ้เพื่อไทยนะการเลือกตั้งปีห้าสี่แล้วมึงแพ้อะไรแพ้เสื้อแดงอย่างที่ผมได้เคยแถลงไปแล้วนั้นไอ้นี่ก็ขุดระบอบทักษิณนะครับท่านข่าวเก่าออกมารีเมคใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยสยองอุ้งอิงประกาศแลนสไลด์ไม่อยากจะออกมาเดินอีกแล้วจตุพรเป็นอย่างไรบ้างเมื่อประมาณปีอะไรแล้วว่าก่อนไอ้สุเทพนี้จะนายสุเทพนี้มันจะไปเดินคารวะแผ่นดินนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยอย่าขวางสุเทพเดินอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นผือเป็นดาบครับท่านเป็นหนักหัวแทนสุเทพด้วยก็เออน่าจะจับตามองนะครับว่าสุเทพนี้จะออกมาเดินหรือไม่เฮ้ยจตุพรก็อยากจะออกมาเดินสุเทพก็อยากจะออกมาเดินเออใช่มึงอย่าลืมควงสุเทพมาด้วยนะเว้ยเฮ้ยจตุพรถามทำไมจ้ามันจะได้หลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่จากหลอมแหลมจะได้มีคนเพิ่มเติมมากกว่านี้นะเนี่ยขนาดไปอยู่กับนกเขาได้นะนะจุกรูยีหิวคืออะไรจ้าเออไม่ใช่ทนายเดชานะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยกำลังเลียนแบบการร้องของนกเขาอยู่ครับท่านหลังจากที่ผมนั้นได้เลียนเสียงของสุทธิชัยหย่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วเริ่มไม่หย่อนแล้วครับท่านก็หลังจากจัดตั้งรัฐมนตรีสามสิบหกรัฐมนตรีเสร็จก็จะมีการแถลงนโยบายนายจตุพรก็ออกมาบอกว่าถ้าเกิดเพื่อไทยนั้นได้จับมือกับประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมซึ่งวันนี้นั้นได้ไปเต้นถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงทรงอย่างแบดครับท่านที่อะไรวะจำไม่ได้ตอนแรกนึกว่าสถานคนชรานะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายไม่ใช่แล้วมันเป็นอย่างไร เออก็กลับมาเสียงเดิมก่อนนะครับท่านผู้ชมพูดเสียงเมื่อกี้นั้นยากอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยประวิตรครับท่านร้องเต้นเพลงอะไรวะทรงอย่างแบดส่งความรักให้เด็กๆในกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรอารมณ์ดีขยันไอ้ไม่ใช่ขยับเพลงทรงอย่างแบดครับท่านร่วมกิจกรรมวันวาเลนไทน์มอบความรักให้เด็กๆสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดนะครับท่านผู้ชมไอสารภาพตามตรงนะเนี่ยตอนแรกวันนี้เปิดมาดูรายการสรยุทธ์ได้เห็นประวิตรเต้นตอนแรกนึกว่าสำนักคนชราอะไรประมาณนี้บางแคอ๋อสุดท้ายไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการลงพื้นที่หาเสียงครับท่านสำหรับประวิตรวงษ์สุวรรณเฮ้ยประวิตรนะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยทำให้จตุพรมันดิ้นกว่านี้หน่อยสิเว้ยเฮ้ยเนี่ยท่านอย่าไปยอมมันนะถามทำไมเนี่ยมันถามเพื่อไทยจะจับมือกับไอ้อ่ากับจับมือกับประวิตรไหมแล้วเพื่อไทยล่ะเพื่อไทยอย่าไปยอมนะเว้ยอย่าไปยอมใครเนี่ยอย่าไปยอมจตุพรนะเนี่ยมันบอกว่าจะออกมาเดินไล่อะไรประมาณนี้เพื่อไทยก็คงจะบอกเฮ้ยออกมาเลยออกมาเลยจะได้เห็นว่ามีกี่ตัวเดินตามนะแกเดินผู้ชมไม่น่าจะมีกี่ตัวหรอกครับท่านก็เล่นดีบีช่างมันไปก่อนส่วนตอนนี้อย่าตกใจถามเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยรอมันโหลดอยู่ออเจอแล้วโดยนายนิพนธ์บุญญามณีครับท่านแห่งพรรคแมลงสาบเอ้ยไม่ใช่ประชาธิปัตย์ปลุกสมาชิกให้ตื่นเอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วอ่านผิดอ่านผิดตาฝาดปลุกสมาชิกให้เชื่อมั่นในพรรคประชาธิปัตย์ชี้คนไหลออกนะเนี่ยแค่ต้นไม้ผลัดใบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยผลัดใบกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเลยครับท่านสำหรับเรื่องนี้โดยก็ได้มีการปราศัยของนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมนักเขียนการ์ตูนเก่าผู้บ้าเซิงตัดริบบิ้นปล่อยรถพุ่มพวงอะไรประมาณนี้มีทุกอย่างยกเว้นผลงานหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ว่าเป็นพรรคคนดีกว่าใครนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ราเมศรัตนชเวงโฆษกอะไรวะของไอ้ประชาธิปัตย์นี้นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาบอกณัฐวุฒิใสยเกื้อหลังจากที่ณัฐวุฒิลงไปปราศัยภาคใต้เออท่านประชุมครับที่ประชุมเออผมยังไม่ได้รับรายงานอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าดิ้นเป็นแถบเลยนะครับท่านผู้ชมทั้งนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติบอกนะเนี่ยเดี๋ยวนรกจะกินหัวอะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่ต้องห่วงเว้ยเฮ้ยผมติดต่อไปหายมบาลแล้วยมบาลบอกว่ายังไม่มีคิวลงมานะครับท่านผู้ชมแต่ตัวที่พูดอยู่นี้ต้องระวังเล็กน้อยถึงปานกลางถามทำไมจ้าเออเดี๋ยวยมบาลเรียกไปสอบสัมภาษณ์เริ่มจะยุ่งกันใหญ่ส่วนตัวผมนั้นยมบาลไม่เรียกไปนะครับท่านผู้ชมถามทำไมยมบาลบอกว่าโอ้ยอีกประมาณร้อยห้าสิบปีมึงเพิ่งค่อยลงมาอะไรประมาณนี้ดีเกินไปนะครับท่านผู้ชมยมบาลไม่รับผมก็เจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ที่อันนี้ไม่ปานกลางแล้วครับท่านโดยโบอีสานนะครับท่านผู้ชมนักสาบานมืออาชีพหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจอ้อนชาวหนองคายเลื่อยตู่อยู่ต่อลั่นอีสานพัฒนาถนนดีทุกสายมันดีมาตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับไอ้โบ้นี้ดีเว้ยเฮ้ยอ้อนเลือกไอ้ตู่นะเนี่ยผู้นำใจซื่อมือสกปรกไอ้ไม่ใช่โอ้ยขออภัยม่อมถอนคำพูดเออผู้นำใจซื่อมือยึดอำนาจไอ้ไม่ใช่อีกแล้วมือสะอาดไม่ด่างพร้อยลั่นอีสานพัฒนาถนนดีทุกสายแซ่อย่าไปเลือกพรรคโกงกินนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองครับท่านว่าพรรคไหนจะเป็นพรรคโกงกินนะกูก็ไม่ไอ้ผมก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆคนไม่มีราคานี้ยังออกมามีหน้านะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะเนี่ยเกิดมาท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเจอถามเพิ่งเคยเจออะไรเพิ่งเคยเจอคนที่สอบตกนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งแล้วสอบตกแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนอีสานจะเลือกประยุทธ์อย่างถล่มทลายสำหรับไอโบเสกสกลนี่กูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านหลงตนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้อูแวนโกหายไปเลยหายลอยเคว้งไปในอากาศนะครับท่านผู้ชมหลังจากใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีช่วงนี้ก็กำลังหาข่าวอูแวนโกเฮ้ยตั้งแต่มีภาพแวนโกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วอูแวนโกออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็เงียบหายไปเลยนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับโคชโยธีผู้มีสัมพันธ์ทำไมติดสัมพันธ์ทำไมติดแล้วเป็นอย่างไรติดหายเลยมั้งครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยย้อนข่าวเก่าสักเล็กน้อยถึงปานกลางอู้วอนอย่าสร้างความเกลียดชังนะเนี่ยอู้หฤทัยไม่สนกลุ่มคนบอยคอตหรือว่าแบนดาราสลิมลอดช่องขอเยาวชนมีสปิริตที่ดีอะไรนะครับท่านผู้ชม โดยอู้แวนโกะไม่สนกลุ่มคนแบนดาราสลิมนกหวีดครับท่านที่เคยขึ้นเวทีกปปสขอให้เยาวชนมีสติอย่าสร้างความขัดแย้งพร้อมยุติเรื่องทั้งหมดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนเรื่องไอ้ตู่จตุพรนี้ก็ยังคงหาราคาไม่เว้นวายนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าในสายลมนั้นจะไม่ค่อยมีครับท่านถามไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีลมพัดใช่หรือไม่บอกไม่ใช่ว่ะไม่ค่อยมีราคานะครับท่านผู้ชมอุ้ยใครไปเดินตามมาได้ตอนนี้นี่กูก็คารวะเลยครับท่านโอ้อย่าไปคารวะดีกว่าเออไม่อยากจะเสียไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ประยุทธ์รู้สึกว่าจะเปิดไอ้นั้นไปทุกที่แล้วนะครับท่านผู้ชมถามเปิดอะไรเปิดศึกชาวบ้านชาวช่องไปทุกที่แล้วหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่เพราะว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็โดนแย่งอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมถามโดนแย่งอะไรแย่งสสนะเนี่ยและนายจุรินทร์ก็ออกมาไม่รู้ว่าฉาพรรคไหนนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีพรรคเฉพาะกิจพรรคหนึ่งมันพยายามจะมาอะไรวะตกปลาในบ่อเพื่อนแล้วก็ไอ้พรรคเฉพาะกิจพรรคนี้ทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จเออแล้วก็มีการพูดถึงสร้างๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมรวมๆผมก็เอ๊ะพูดถึงพรรคไหนแล้วเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนายจุรินทร์แน่ใจครับท่านแน่ใจว่าอะไรแน่ใจว่าประชาธิปัตย์จะชนะอย่างถล่มทลายทะล่วงทะโลยนะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไปไม่ออกบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับท่านโดยอย่าตกใจนะเนี่ยหลังจากไอ้นินิพนธ์บุญญามณีปลุกสมาชิกให้เชื่อมั่นประชาธิปัตย์ชี้คนที่ไหลลาออกไปเนี่ยแค่ต้นไม้ผลัดใบเออตอนนี้ต้นไม้มึงก็เหมือนกับต้นพุทราแล้วเว้ยเฮ้ยถามทำไมใบร่วงหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมใบมันไม่ค่อยมีแล้วแล้วยังไงต่อทีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนพรรควายุทธที่คุยโม้คุยโตคุยโวอวดว่าจะได้สสประมาณหนึ่งร้อยที่นั่งอะไรประมาณนี้ผมใช้ทั้งนิ้วมือนิ้วตีนเลยนะครับท่านผู้ชมถามใช้ทำอะไรใช้นับแล้วมันก็ไม่ครบยี่สิบห้าสักทีเพราะอะไรเพราะมือเรามีแค่สิบนะครับท่านผู้ชมเท้ามีอีกสิบนะมันเลยไม่ครบครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับท่านผู้ชมมีอีกหลากหลายอย่างกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนจตุพรแน่มึงรีบออกมาเดินอย่างด่วนๆอยากเห็นม็อบหลอมแหลมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม